นางสาวพัชราวิชัยศรี นางสาวพินทุสรโพกกำยาง นายวุฒิชัยสนามน้อย นายอัครเดชรูปโฉม นางสาวสาลินีเกตศรี นางสาวอาริยาอาทิตย์ตั้ง นางสาวจุฑามาศดรุณพันธ์ นางสาวสุวิมลบุญยฤทธิ์ นางสาวชนานันท์เนตรประชา นายอภิชาโคตรสุ นายวิทชัยบุญยิ้ม นายณัฐพลนายนาถ นายวุฒิพงษ์วงศ์พิชัย นายธนพลมั่นกลิ่น นายนพรัตน์วัฒนศิริ นางสาวจิรนันท์เทียมเมฆ นางสาวไลฮาน่าแสงสุข นางสาวสุนิสารัตนธรรมรงค์ นางสาวนาขวัญเกษรสร้อย นางสาวจุรีพรคชเสนี นางสาวเสาวลักษณ์เพิงอารี นางสาววรรณภาแช่มพุชชา นางสาวทิติพรแดงเดช นางสาววัชริสาอำพันทอง นางสาวปนัสนันท์เมืองขำ นางสาวมนทิชามณีแจ่ม นายจตุรนต์สิงโตทอง นางสาวสุธารัตน์ชัยเลิศ นายณัฐนนท์เกศชนก นายพงศักดิ์ขุนเนน นางสาวชาลิกานุชคำแหง นางสาวกนิษฐากองคุณ นางสาวพัชชนแก้วลาย นางสาวมณีรัตน์ฉัตรรุ่งเรืองกุล นางสาวทั้งมนวันพานิชการ นางสาวอรดาวังสตัง นางสาวนลิศราดวงแย้ม นางสาวชนันธิดาโกมารทัศน์
ไม่รู้วะ
นายจิรายุทธประศรีหาคลัง นางสาววิภาดาเกตสมบูรณ์ นางสาวสุประวีณปลื้มปั่น นางสาวณัฐวิชาเหลืองมัณฑนา นางสาวภาวินีทับสลึงคลา นางสาววรันตียอดรัก
มายังเนี่ย
นางสาวสาวิตรี จิตตชานนท์ นางสาวสุภัค คงกล้า
ก่อนที่ตอนนี้ครูเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยนะคะจิตใจอยู่ที่บ้านแล้วหรือบางคนก็ยังไม่อยากไปเลยนะคะอยากอยู่ต่ออีกสักคืนหนึ่งนะคะ ในนามของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านคณาจารย์ทุกท่านนะคะที่มาร่วมทั้งเป็นวิทยากรทั้งเป็นขวัญกำลังใจ นะคะให้กับนักศึกษาทุกคนนะคะแล้วก็ต้องขอบใจเป็นอย่างมากสำหรับนักศึกษาทุกคนที่ร่วมกิจกรรม ครูพูดตอนที่ ครั้งแรกที่เราเจอกันนัดหมายเจอกันที่จะมานะคะครูบอกว่าครูหวังเต็มร้อยนะคะสำหรับการมาครั้งนี้ของพวกเรานะคะหวังอย่างยิ่งว่าการต่อยอดนะคะที่พวกเราจะสามารถนำเอาความรู้ที่ได้วันนี้นะคะระยะเวลามันสั้นสิ่งที่อาจารย์อยากจะให้พวกเรานี่เยอะแยะไปหมดเลยแต่ครูถือว่าตรงนี้เป็นขั้นเริ่มต้นเป็นการกระตุ้นเป็นการเร่งเร้านะคะเป็นการปลุกพวกเรานะคะที่จะขวนขวายหาความรู้ต่อไปและครูมั่นใจว่าพวกเราคงไม่หยุดแค่นี้นะคะพวกเราคงเข้าไปสู่เว็บไซต์ต่างๆคงค้นหาความรู้แล้วก็อย่างน้อยนะคะอย่าลืมการเอาไปต่อยอดนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งเมื่อกี้ครูได้ยินพวกเราทุกคนพูดถึงว่าเราจะเอาไปขยายผลต่อนะคะแล้วก็ในวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะเราจะจัดอาเซียนวีค อาเซียนวีคก็คือการขยายผล จาก Asean Camp เพราะฉะนั้นครูหวังว่าพวกเราทุกคนนะคะที่เป็นตัวแทนของทุกสาขาจะมานำเสนอผลงานของพวกเรานะคะทำจัดนิทรรศการนะคะเผยแพร่สิ่งที่พวกเราได้รับไปและสิ่งที่พวกเราคิดว่าน่าจะต้องให้คนอื่นได้รับรู้มากกว่าระยะเวลาที่เรามาอยู่ตรงนี้นะคะเราคิดว่าเราจะนำเสนอในเรื่องอะไรนะคะครูแจ้งหัวหน้าสาขาวิชาไปหมดแล้วนะคะแล้วก็ บอกกับหัวหน้าสาขาวิชาว่า ตัวแทนที่มาในวันนี้ครูจะขอเป็น ambassador นะคะก็คือเป็นทูต นะคะเป็นทูตเป็นทูตอาเซียนของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูมีทูตอยู่ประจำทุกสาขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเวลาที่เราจะไปขยายผลต่อไปเนี่ยได้ยินข่าวว่าคณะวิทยาศาสตร์ก็จะจัดอาเซียนวีค เราก็เป็นอีกคณะหนึ่งที่จัดอาเซียนวีคตอนนี้มหาวิทยาลัยเราตื่นตัวมากกับการที่จะเตรียมพวกเราเข้าสู่อาเซียนเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะคณะเราคณะเดียวคณะอื่นก็ดำเนินการเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในส่วนของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จะได้รับความร่วมมือด้วยดีจากพวกเรานะคะ สิ่งที่พวกเราให้กลับคืนมาเนี่ยนะคะจากสามวันที่อยู่ด้วยกันแล้วก็จากเมื่อคืนนี้เนี่ย คณบดียังอึ้งเลยลูก อึ้งจริงๆท่านไม่คิดเลยว่าท่านจะเห็นภาพอย่างนี้นะคะท่านไม่คิดเลยจริงๆนะคะท่านบอกว่าคือท่านเนี่ยท่านอยู่ในแวดวงของกีฬาพวกเราจะรู้ว่าท่านคณบดีชอบกิจการนักศึกษาท่านจะชอบในเรื่องของกีฬาท่านอยู่แวดวงกีฬาท่านอยู่แวดวงลูกเสือท่านเป็นวิทยากรลูกเสือลูกเสือนี่ค่ายลูกเสือก็สุดๆแล้ว แต่ท่านบอกว่าไม่คิดเลยภาพเนี้ยนะคะที่ปรากฏแก่สายตาเนี่ยจะเป็นพวกเราซึ่งมือใหม่บางคนบอกว่าเพิ่งมาค่ายครั้งแรกบางคนถึงจะเป็นมือโปรแต่ก็สอนสอนน้องสอนสอนเพื่อนแนะนำเพื่อนในการที่นำแสดงด้วยกันครูภูมิใจมากเลยบอกจริงๆว่าพอคณบดีทุกคนพวกเราเห็นไหมลูกเราจัดค่ายครั้งนี้เนี่ยทุกคนให้ความสำคัญหมดรองคณบดีมาทุกคนเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีเวลาอยู่พวกเราตลอดก็มาร่วมเปิดงานมาร่วมปิดงานมาร่วมในการทำกิจกรรมกับพวกเราและคณาจารย์ถึงมาไม่ได้หมดนะคะท่านติดธุระในการสอนในการอะไรก็มีอาจารย์บางส่วนที่เป็นตัวแทนมา ครูมั่นใจเต็มร้อยนะคะลูกว่า เห็นแล้วคุ้มจริงๆไม่ใช่เฉพาะคุ้มที่เมื่อกี้พวกเราบอกว่าเก็บเรียบเลยนะคะอาหารอะไรอร่อยมาถามหนูวันนี้ก็อร่อยนะคะอร่อยไหมลูก อะไรอร่อยคะวันนี้ แสดงว่ามันมี generation gap นะลูกนะมันมีช่องว่างระหว่างวัยถ้าถ้าวัยสูงขึ้นอย่างครูเนี่ยครูก็จะบอกว่าหล่นเต้าเจี้ยวอร่อย แต่ถ้าเป็นวัยอย่างพวกเราเนี่ยเราก็จะบอกพะแนงเนื้อหรืออะไรอร่อยนะคะแต่ก็โอเคนะคะลูกเรื่องอาหารครูคิดว่าเป็นเรื่องรองสำหรับพวกเรานะคะความสำคัญไม่ได้อยู่ที่อาหารเรื่องการที่เราจะมาโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินครูคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องไม่สำคัญสำหรับพวกเราเรื่องสำคัญที่สุดก็คือการมาร่วม กิจกรรมกันการมาเป็นพี่เป็นน้องการมาเป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สังเกตเวลาพวกเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยสิบห้ากลุ่มสิบห้าสาขาวิชาครูดูเธอสนิทสนมกันมากเลยนะคะแล้วครูเข้าใจว่าเธอรู้จักกันหมดแล้วและอย่ารู้จักกันแค่สามวันนะลูกนะ เราต้องสร้างเครือข่ายเวลาจบออกไปแล้วไปมีงานทำตรงไหนเนี่ยนะคะเขามีงานอะไรทำแจ้งเพื่อนแจ้งเครือข่ายอย่างน้อยก็น่าจะมีไลน์มีเฟซมีอะไรแจ้งข่าวสารกันควรจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอย่ามีเพื่อนเฉพาะในสาขาวิชานะคะให้มีเพื่อนทั้งคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะท้ายนี้ก็ ขอบคุณนะคะท่านคณาจารย์ขอบคุณนักศึกษาที่เต็มร้อยกับงานนี้จริงๆนะคะหลายคนบอกว่าทำเพื่อ Asean Camp จริงๆขอบคุณจริงๆค่ะค่ะ